ที่ที่ไม่มีพระไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่คือสิ่งใหม่ที่อยู่ในใจที่เราต้องการ บางครั้งเวลาปฏิบัติฟุ้งก็ก็พูดกับตัวเองว่าแม่พระท่านทุ่มเทตั้งเยอะแยะทำไมไม่ตั้งมั่นช่วยเหลือตัวเองแม่พระท่านอุตส่าห์ลงมาช่วยขนาดนี้แล้ว
ความปลาบปลื้มใจที่ได้มาปฏิบัติที่นี่ ก็มีความมั่นใจมากขึ้น ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเสียเวลาสักนิดเดียว มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความยินดี มีแต่ความพร้อมที่จะรับ
ข้าน้อยชื่อธนมนสะโสดาค่ะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษ
ที่วาพรค่ะมาจากศรีสะเกษค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกมาเจ็ดวัน ช่วงสงครามเขมรค่ะ มาที่นี่ตั้งใจจะมาปฏิบัติแค่สามวันค่ะ ที่ใหม่ที่ที่ไม่มีพระไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้เราได้กราบไหว้ นี่คือสิ่งใหม่ที่อยู่ในใจที่เราต้องการ ได้มี YouTube คุณหนึ่งบดินทร์พอมีโอกาสก็เลยตัดสินใจมา มาที่นี่เลี้ยวรถเข้ามาก็รู้สึกร่มเย็นสดชื่นค่ะ มีต้นไม้ ก็ลงทะเบียนไว้สามวันค่ะ เข้าปฏิบัติที่นี่ใช่เราทำได้ แม่พระสอนในสิ่งที่ในใจเราอยากอยากเรียนรู้สิ่งที่แม่พระสอน ก็รู้สึกว่าใช่ใช่ที่เราตามหา คือท่านสอนเรื่องมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดถ้าเราเอาไปปฏิบัติจริงๆจังๆเนี่ยให้ประโยชน์แก่เรามาก พอครบเจ็ดวันแม่พระให้ข้อปฏิบัติสองเดือน พอมาเริ่มปฏิบัติครั้งที่สองเหมือนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราปฏิบัติมาเนี่ยแค่คิดอยากจะเป็นคนดีเองอะแต่มาที่นี่แม่พระสอนวิธีการขัดเกลาจิตใจได้รู้ว่าแค่คิดก็เป็นกรรมแล้วคิดดีก็กรรมได้รู้จักวิธีการขัดเกลาเรียนรู้ขัดเกลาของเก่าปกป้องไม่ให้ของใหม่เข้ามา ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เราคิดว่าเราช่วยเหลือคนอื่นเราคิดแทนคนอื่นเนี่ยมันดีเพราะว่า เราอยากให้เขาได้ดี แต่มันไม่ใช่ เรามาเรียนรู้เรื่องการรู้ พระในกายเรียนรู้การรักตัวเองแต่ก่อนเราไม่ได้รักตัวเอง เรารักแต่คนอื่นเราคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด แต่การที่เราไปรักคนอื่นเนี่ยคือการผิดเราไม่ได้รักตัวเอง ก็ มาที่นี่ได้เรียนหมดทุกอย่างเลยค่ะ เรียนการยืนการเดิน การนั่ง การนอน แล้วมี สนทนาธรรมมีการสร้างบารมีคือได้ครบเลยค่ะ วันหนึ่งเนี่ยทำได้ครบหมดเลย ชอบช่วงการสร้างบารมีกับสนทนาธรรม นะคะการสนทนาธรรม อยู่ใน มงคลสามสิบแปดประการมา ทำให้เกิด สติว่า เออ แต่ละคน เขาเกิดปัญหานี้ แล้วมันตรงกับเรา แล้วก็มีวิธีแก้ยังไง แล้วก็ลองไปปฏิบัติดู บางทีปฏิบัติแบบนี้ไม่ใช่ แล้ววันอื่นมา ท่านนี้เป็นแบบนี้ เราปฏิบัติตามท่านนี้มันใช่เราทำได้เราก็ยึดตรงนั้นมาปฏิบัติก็รู้สึกดีแล้วการสร้างบารมี ก็ทำให้ มีความสุขมีการ ร่วมแรงร่วมใจการทำรู้สึกแป๊บเดียวเสร็จ ทำให้เกิดพลัง ก็ มาที่นี่ ได้เยอะมากค่ะ ได้ ได้ทำนะคะได้เรียนรู้ แล้วก็ได้เอาไป ใช้ ด้วยการระลึกรู้ได้รู้รักตัวเองได้รู้พระในกายซึ่งแต่ก่อนไม่เคยพูดกับตัวเองไม่เคยพูดกับตัวเองเลย พูดเหมือนกับจิตส่งออกไปพูดแต่กับคนอื่นแต่ตอนนี้ได้ฝึก ได้ฝึกพูดกับตัวเองได้ฝึกรักตัวเอง ได้ฝึกบอกตัวเองให้ทำอะไร ให้หยุดทำอะไร ก็ขอขอบพระคุณ ที่นี่ สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ เราเดินมาแล้วไม่ผิดทาง จากตอนแรกจะกลับแต่ตอนนี้จะ จะไม่อยากไปไหน รู้สึกมาอยู่สองเดือนครึ่ง เหมือนแป๊บเดียว เหมือนทุกคนมีแต่ความเมตตาให้แก่กันเหมือนแม่พระเมตตา ก็ไม่รู้จะขอบคุณ แบบไหน บางครั้งเวลาปฏิบัติ ฟุ้ง ก็ ก็พูดกับตัวเองว่า แม่พระท่านทุ่มเทตั้งเยอะแยะ ทำไมไม่ตั้งมั่นช่วยเหลือตัวเอง แม่พระท่านอุตส่าห์ลงมาช่วยขนาดนี้แล้ว ก็ทำให้เราเกิดกำลังใจขึ้นในการพูดกับตัวเองอ๋อพูดกับตัวเองแล้วมันดีอย่างนี้เอง แต่ก่อนไม่เคยพูดกับตัวเองเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารสามมื้อขอบคุณแม่ครัวทุกๆท่าน แล้วได้ปฏิบัติที่นี่ได้สุขใจสุขกาย เพราะมีท่าปฏิบัติที่ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติเคร่ง แต่ว่าขอแม่พระ แม่พระให้ได้ปฏิบัติเคร่งสิบวัน ปฏิบัติที่ศาลานี้ก็ดีมากอยู่แล้ว ไปปฏิบัติเคร่งก็คืออยู่กับตัวเองก็เหมือนเหมือนเราอยู่ อยู่กับตัวเองให้ได้ อยู่ที่นี่ก็อยู่กับหมู่คณะ อยู่ทางโน้นก็อยู่กับตัวเอง ทำสร้างบารมีก็อยู่กับตัวเอง รู้สึกไม่เหนื่อยเลยค่ะ เวลาเราสร้างบารมีนะ รู้สึกไม่เหนื่อยเลย เพราะได้พลังในการอยู่กับตัวเอง ได้ระลึกรู้สึกค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่มีสถานที่แห่งนี้ ขอบคุณที่ตัดสินใจเลือกมาทางนี้ มาที่นี่ ก็อยากให้ทุกคนที่ยังไม่รู้ ให้เขามีโอกาสได้รู้ ถ้าคนทั้งโลกในในโลกนี้เป็นโลกใบเดียวกันคือมนุษย์ ถ้ามีทุกคนมีจิตใจแบบนี้คงจะดีมากเลยค่ะ รู้เรื่องธรรมชาติผู้รู้เบื้องสูง รู้รู้หลายอย่างมากค่ะ ก็จะพยายามเอาไปใช้กับตัวเองค่ะ สาธุ
ได้มาสองเดือนแล้วก็เข้าเคร่งอีกสิบห้าวัน ในการปฏิบัติข้าน้อยได้สติพอสมควรได้มากเลยแหละค่ะ เพราะว่าไปที่ที่อื่นมาก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบนี้ค่ะ ไม่ไม่ได้แบบที่แม่พระให้ และกิริยาบถอ่าต่างๆที่ที่ได้ก็จะเดินเดินก็ได้สติ ยืนก็ได้สติค่ะ ระลึกรู้สึกอยู่ตลอดเวลาในการปฏิบัติ ก็มีความมั่นใจมากขึ้น มีความดีใจ มีความปลาบปลื้มใจที่ได้มาปฏิบัติที่นี่ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเสียเวลาสักนิดเดียว มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความยินดี มีแต่ความพร้อมที่จะรับ ข้าน้อยไม่ได้ เอ่อ ที่ก่อนมาข้าน้อยไม่ได้มีสติมากขนาดนี้ ข้าน้อยจะมีความที่เป็นคนสติสั้นมาก สติจะไม่ค่อยมี จะ เอ่อ กระทบอะไร ข้าน้อยก็จะมีความรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ตั้งแต่เพียรพยายามที่จะหาที่ปฏิบัติมานานพอสมควร ก็ไม่ได้จนอายุย่าง หกสิบเจ็ด แล้ว ถึงได้มาเจอ ในความรู้สึกของข้าน้อย ข้าน้อยก็อยาก ก็คิดว่าเวลามันเหลือน้อยแล้ว แต่เราก็มาเจอที่ช้าแล้ว ก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะไปถึงยาวแค่ไหน ข้าน้อยก็จะเพียรพยายามทำตามที่แม่พระให้ทุกประการทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ